สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุมสุคนครับผม มาพ้อกันคือเก่ากับบ่าวมืดแชนแนลนะครับพี่น้องครับผม นะครับ นำเสนอเมนูมื้อนี้พี่น้อง ตำกุ้งเต้นนะครับผม นะครับ ใส่มะกอกแซ่บๆ พี่น้องนะครับผม นะครับ เครื่องปรุงเฮาก็ง่ายๆ เนาะครับเนาะ นะครับ ใส่ข้าวคั่วพี่น้องนะครับ ข้าวคั่วตำเองคั่วเองครับผม หอมๆ แซ่บๆ ครับผม นะครับ จากนั้นก็เอาพริกป่นพี่น้องนะครับ พริกป่นซิดลงไปครับผม พริกป่นนะครับ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็จวดหลายก็ใส่หลายครับผม นะครับ ตามด้วยผงนัวนะครับ น้ำปลาเนาะครับเนาะ น้ำปลาร้านะครับ นะครับผม เอาแบบจวดๆ แซ่บๆ พี่น้องนะครับ เมนูอีสาน อาหารพื้นบ้านนะครับผม นะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เนาะครับเนาะ นะครับ ตามท้องไร่ท้องนาเนาะครับ ตามห้วยหนองคลองบึงนะครับผม นะครับ ไปหาซ่อนกุ้งเอาเนาะครับผม อยากหยังก็หาเอาตามธรรมชาติพี่น้องนะครับผม ตามด้วยหอมลงไปนะครับผม นะครับ ซอยหอมพี่น้องครับ ซอยหอมลงไป นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ตำกุ้งเต้นใส่มะกอกพี่น้องนะครับ เป็นเมนูพื้นบ้านอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องนะครับ แซ่บๆ นำบ่าวมืดพี่น้องนะครับผม นะครับ ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับที่เข้ามาเนาะครับเนาะ รับชมช่องบ่าวมืดแชนแนลนะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้บ่าวมืดนำเนาะครับเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ